สวัสดีครับ พบกับ Life Forward ตอนที่ สามสิบเก้า วางระบบเสริมสร้างชีวิต Life Boosting System เมื่อกิจวัตรในแต่ละวันของเราเต็มไปด้วยกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับทำให้เราหัวหมุน หากเราไม่ได้วางแผนจัดสรรตารางชีวิตดีๆเนี่ย กิจวัตรในแต่ละวันของเราเนี่ยก็จะผลาญพลังงานชีวิตของเราไปจนหมดโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ เพราะใน Life Idea อยากจะชวนเรามาสำรวจจัดสรรจัดระบบชีวิตของเราให้ลงตัวในสามด้านที่สำคัญนะครับ กิจวัตรสามด้านที่สำคัญ อันแรกเลยก็คือระบบเสริมสร้างแรงบันดาลใจ อย่ารอให้ชีวิตเราหมดไฟแล้วค่อยกลับมาเยียวยามาเติมพลังนะครับ อาจจะสายเกินไป แต่ให้เราเติมไฟให้กับตัวเองบ่อยๆ ด้วยวิธีการง่ายๆครับ อย่างเช่นเริ่มต้นวันให้เราชื่นชมตัวเราเอง เราปลุกใจตัวเราเอง เราหาคำคมดีๆ หรือทบทวนเป้าหมายสำคัญในวันนั้นๆนะครับ หางานอดิเรกที่เราชอบนะครับ เพื่อเติมไฟให้เราอยู่สม่ำเสมอนะครับ จัดสรรเวลาสั้นๆในระหว่างวัน อ่านหนังสือ หาบทความดีๆที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ หาสิ่งใหม่ๆที่เราเรียนรู้ทุกสัปดาห์ เราต้องกระตุ้นตัวเองให้ตื่นตัวอยู่เสมอนะครับ หรือลองทำงานอะไรที่เราทำอยู่แล้วเป็นงานรูทีน แต่ว่าเราใส่บรรยากาศเติมประสบการณ์ใหม่ๆเข้าไป อย่างเช่นเราอาจจะทำงานเดิมๆ แต่เราไปนั่งทำงานที่ใหม่ๆ บรรยากาศใหม่ๆ ร้านใหม่ๆ ก็จะช่วยให้เราเติมไฟได้นะครับ ข้อที่สองคือระบบเสริมพลังกาย ไม่ว่าเราจะมีไฟแค่ไหน แต่ถ้าร่างกายเราไม่มีแรงนะครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้ อย่าลืมจัดเวลาในการดูแลเรื่องพื้นฐานนะครับ คือการรับประทานอาหาร การพักผ่อนและการออกกำลังกาย สร้างกิจวัตรแห่งการเคลื่อนไหวตัวเองอยู่ต่อเนื่องนะครับ อาจจะลุกไปคุยกับเพื่อนนะครับ ลุกไปดื่มน้ำ ยืดเส้นยืดสายบ่อยๆ หาออกหากิจกรรมในการออกกำลังกายที่เราชอบนะครับ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งให้เราสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญหยุดพักร่างให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอสำคัญมากนะครับ อย่างที่สามคือระบบในการทบทวนชีวิตตัวเอง การดูแลตัวเราเองที่ดีที่สุดก็คือการให้เวลากับตัวเองนะครับ ให้เราได้สำรวจความคิดความรู้สึกของเรา ทบทวนเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามา ให้เราได้ขอบคุณและเรียนรู้ในสิ่งที่เราได้เติบโตขึ้นนะครับ ฟังเสียงของตัวเราเองลึกๆ ทบทวนคุณค่าที่สำคัญของชีวิต และจุดมุ่งหมายที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้านะครับ สุดท้ายคือการวิเคราะห์ทบทวนกิจวัตรต่างๆ ที่เราได้ทำแล้วนะครับ ถอยกลับมาตั้งหลัก แล้วดูว่าในแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง และเราอยากจะปรับแต่งกิจวัตรของเราอย่างไรให้ตอบโจทย์และลงตัวกับโลกที่เปลี่ยนแปลงนี้ แล้วพบกันกับ Life Forward ครั้งหน้า สวัสดีครับ